สองตอนแรก EP 6พุ่งไปเลยค่ะ3ตอนด้วย
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ เจ้าท่านผู้ชมทุกท่านมากๆค่ะก็เป็นกำลังใจของ ทีมงานนักแสดงแล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะขอบพระคุณก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
การเกต
ถือว่ากลับมาแบบว่าสมศักดิ์ศรีมากๆหลายคนบอกว่าหลังจากที่รอคอยมานาน
ค่ะก็ทุกคนก็ตื่นเต้นนะน้องเบลแล้วก็ ลุ้นกันก็ถือว่าแบบคือดีใจกันมากๆค่ะ ค่ะ
และจริงๆตัวพี่หน่องถือว่าแบบใจชื้นหรือโล่งไปยกเพราะก่อนนั้นคิดว่าน่าจะต้องลุ้นแน่นอนเลยสำหรับวันแรกที่ต้องฉายอะไรแล้วพอมันเรตติ้งขนาดนี้มันเหมือนมันปลดล็อกอะไรเลยไหมคะพี่หน่อง
คืออันแรกก็คือ ดีใจมากแล้วก็ตกใจมากด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ทำงานกันมาแล้วก็ทุกคนทุกส่วนทุกฝ่ายก็ทุ่มเทกันมากๆก็เป็นผลตอบรับที่ทำให้ทุกคนได้ชื่นใจแล้วก็ภูมิใจค่ะกับทุกคนเราที่วันนี้ก็เห็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะก็พูดแทนทีมทุกๆคนแล้วก็พี่เบลอาจจะพูดแทน
แต่ถามว่ายังลุ้นอยู่ไหมยังลุ้นอยู่ค่ะ
ใช
มัน่ไม่มี EP ไหนที่ไม่ลุ้นหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำในทุกๆ EP เนาะอยากให้ทุกคนแบบติดตามเราจนแบบ จบเรื่องค่ะ
เป็นไงบ้างที่หลายคนแบบคิดถึงการะเกดรอเห็นการะเกดอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยไม่คิดว่าทุกคนจะรอชมกันขนาดนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็นการเหมือนทุบประวัติศาสตร์ช่องเลยที่เปิดตัวมา EP 1ได้เรตติ้งถึงขนาดนี้อะค่ะ ก็ถือว่า ก็ใจชื้นไปประมาณหนึ่งค่ะ
ต้องแอบแซวแต่ว่าผู้จัดแอบเป็นมูด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ามีเครื่องอะไรด้วยอีกไหมอะไรอย่างนี้
ถามกันเยอะเลยก็เราก็กราบขอพรค่ะเราทำงานกันแล้วก็ เคารพครูบาอาจารย์นะคะก็ขอพรท่านให้คนดูเมตตาค่ะ
อย่างหนที่แล้วบุพเพต้องมีแบบรำแบบแก้บทรำจากคราวนี้ พรหมลิขิตจะมีไหมคะ
ค่ะก็อยากให้มีนะคะ
อ่า
เรื่องนี้นักแสดงเยอะกว่าตอนบุพเพแบบเยอะมากๆ
เยอะมากค่ะเพราะว่า50กว่าชีวิตนะก็ต้องบอกว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เราทำละครมาเลยค่ะเยอะจริงๆค่ะ
จริงๆพี่หน่องมีทริคในการจำชื่อนักแสดงยังไงบ้างพี่หน่องจำได้ไหม
ทำ mind map ให้แล้วไงคะเผื่อทุกคนสับสนแล้วเนาะ
จำได้ จำได้จำได้ค่ะเพราะว่าเราดูตั้งแต่บทแล้วค่ะ
หลายคนชื่นชมเรื่องของประวัติศาสตร์คือถ้าตอนสมัยเรียนมันอาจจะจำยากแต่พอแบบออกมาเป็นละครอ่ะทุกคนจะเก็ตหมดเลยว่าอ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้
อ่า ค่ะ
สมัยนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจเรียกว่าคอประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะก็ได้มีการต่อยอดแล้วก็มีการอธิบายในเว็บไซต์ทำให้เราเองที่เป็นผู้ผลิตหรือว่าทีมงานทุกคนเนี่ยก็คือได้เข้าใจมากขึ้นด้วยแล้วก็ดีใจที่ประวัติศาสตร์ไทยมาอยู่ในสังคมไทยเหมือนอยู่ในสังคมในปัจจุบันที่เราพูดคุยกันทุกคนก็จะพูดถึงเราก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
พี่นายเองล่ะคะในฐานะผู้กำกับเรื่องนี้หลายคนก็ชื่นชมเลยว่าโอ้โหแบบ องค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างออกมาดีมากๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ก็ส่วนตัวโดยส่วนตัวดีใจค่ะดีใจแล้วก็ happy ที่ทุกคน สามารถรับได้ในสิ่งที่เราตั้งใจที่เรากับทีมงานตั้งใจอะค่ะก็รู้สึกโดยส่วนตัว happy มากค่ะ
กดดันนะคะ
มีความสุข
เออกดดันไหมคะ
พี่นายเพราะว่าภาคที่แล้วเหมือนทำมานี้แล้วภาคนี้คนเปลี่ยนผู้กำกับมันก็ต้องให้เส้นเรื่องมัน
ถ้าพูดถึงความกดดันแน่นอนค่ะตั้งแต่ตอนแรกก็ต้องบอกก่อนว่านายจริงๆเป็นแฟนบุพเพค่ะตั้งแต่ตอนที่บุพเพ
ไป
on air แล้วอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอเขามารับหน้าที่ของพรหมลิขิตนะคะก็ถามว่ากดดันไหมกดดันมากค่ะแต่ก็ทำการบ้านมากเช่นกันค่ะ
เอาอย่างคุณลำแพนครับหลายคนคาดหวังว่าในพรหมลิขิตจะมีกิมมิคอะไรบ้างเรา spoil ได้บ้างไหมครับผม กิมมิคในพรหมลิขิตว่ามีอะไรบ้างที่มันจะว้าว
มี เคล็ดลับอะไรในการสร้าง
ในพรหมลิขิตค่ะ ในพรหมลิขิตก็จะมีวิถีชาวบ้านมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเน้นเรื่องเวรกรรมก็จะได้รู้ว่า ในหลักของศาสนาพุทธนะคะว่าร่างกายคือเปลือก นะคะก็คือ มีการเปลี่ยนจิตวิญญาณกับเปลือกของร่างกายเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็คือจะ มีการอิงประวัติศาสตร์แล้วก็อิงทางด้าน พุทธศาสนาด้วยค่ะ
จากบทที่เราเขียนกับภาพที่ออกมาเห็นโทรทัศน์คุณลองแทนพึงพอใจมันเกินคาดขนาดไหนไหมคะ
ก็ EP 1 กับ EP 2เนี่ยเหมือนว่าอาจารย์แดงอะค่ะต้องชื่นชมอาจารย์แดงว่าขยายเรื่อง ขยายรายละเอียดมากขึ้นนะคะในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็ในเรื่อง ของการเท้าความจาก บุพเพสันนิวาสมาสู่พรหมลิขิตนะคะ
เรื่องของ
ก็มีความรู้สึกว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบ น่าจะมีความสุขเวลาได้ชม
เรื่องของอาหารอะไรเงี้ยคนดูแต่ละตอนก็จะรอดูว่า EP วันนี้จะมีอาหารเมนูอะไรมานำเสนอ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องชมอาจารย์แดงอีกแล้วเพราะอาจารย์แดงก็เสริมเรื่องอาหารเข้าไปเยอะมากแต่ในนิยายนะคะที่เขียนก็คือจะมีอาหารเพิ่มเยอะเหมือนกันแต่ว่าด้วยความพอมาเป็นละครเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มสีสัน
พี่ลำแพนค่ะเรื่องประวัติศาสตร์มันถูกแบบจุดกระแสการถกเถียงได้ทุกตอนเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะระบุอะไรให้ชัดเจนได้เพราะว่ามีหลากหลายประเด็นนะคะมีการบันทึกที่แตกต่างกันนะคะในส่วนนี้ก็ทางอาจารย์แดงแล้วก็ทางทีมงานก็ทำการบ้านมาได้เป็นอย่างดีแล้วก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งตอนต่อไปนะคะเรื่องประวัติศาสตร์ก็จะมีการเล่าน่าจะเล่ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีจุดพีคของมันที่น่าติดตามมากเลย
เพราะอย่างตอนล่าสุดคนก็ถกเถียงกันเรื่องพันท้ายนรสิงห์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็ใส่เอาไว้เป็นกิมมิคไว้
ก็มีใส่อยู่ในนิยายด้วยแต่ว่าอาจารย์แดงก็ขยายออกมาให้ชัดเจนด้วยการคำพูดของผู้ตามอย่างเงี้ยค่ะก็มีส่วนที่ทำให้แบบว่า
ค่ะ
คนฉุกคิดว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องที่เสริมขึ้นมา นะคะก็ประวัติศาสตร์ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต่อไปตามหลักฐานที่ปรากฏ
พี่หน่องคะจาก EP ต่อไปหลังจากนี้ตัวละคร จะเริ่มเปิดตัวมาเรื่อยๆจากนี้จะมีใครอีกยังไงอีกบ้าง
ค่ะก็นี่แค่เห็นนี่แค่ยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอาทิตย์หน้าค่ะจันทร์อังคารพุธหน้าจะได้เปิด ราชสมัยของพระเจ้าท้ายสระและจะได้เห็นใน ตัวละครใหม่ๆอีกเยอะมากๆค่ะ ก็ อาทิตย์หน้าก็จากนี้ไปพลาดไม่ได้เลยค่ะ
พี่เบลอยากพูดอะไรกับแฟนๆละครหน่อย
แน่นอนว่าต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การตอบรับอย่างดีมากๆตั้งแต่ตอนแรกของพรหมลิขิตแล้วก็ ตอนนี้กำลังจะปูเข้าสู่เรื่องของพรหมลิขิตจริงๆแล้วนะคะอยากจะขอกำลังใจนะคะจากทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กับพุตานกับพ่อฤทธิ์ด้วยค่ะสำหรับความรักของพวกเรารวมถึงกำลังจะปูเข้าเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของพระเจ้าไทยศาสตร์นะคะยังไงก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนจากพรหมลิขิตด้วยค่ะ
เหมือนตอนนี้กระแสการเที่ยวอยุธยากลับมาอีกครั้งด้วย
อุ๊ยอันนี้ดีใจมากไม่คิดว่าจะตั้งแต่ตอนแรกที่จะมีกระแสขนาดนี้แล้วก็นึกไปถึงตอนที่บุพเพมันก็จะใช้ระยะเวลาในการปูนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือคนไปเที่ยวอยุธยากันเต็มเลยก็ยังไงรอติดตามแล้วกันค่ะมันจะมีอีกหลายๆที่เลยค่ะที่ให้ทุกคนได้รอตามแล้วก็รอชิมค่ะ
ฝากติดตามแต่อาทิตย์หน้าเปลี่ยนวันออกอากาศเป็นจันทร์อังคารพุธ ค่ะ
ค่ะตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะคะจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะเป็นวันจันทร์อังคารพุธนะคะเวลาเดิมคือ สองทุ่มครึ่ง ก็จะออกอากาศจันทร์อังคารพุธไปจนจบจนถึง 18 ธันวาคมเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เป็นตัวแทนอาจจะไม่จำ เวลาจำกัด